สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มาอยู่ที่ บ้านหมอคลองหนึ่ง บ้านหมอสง่า นะครับตอนนี้ลูกๆก็รับ มรดกตกทอดนะครับ เหยียบ เหล็กแดงเพื่อนวดผ่อนคลายคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ คนไข้นะครับ มาใช้บริการที่ซึ่งเป็นอัมพฤกษ์นะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับที่เห็นอยู่ ในขณะนี้นะครับ หมอทุกท่านนะครับที่เป็นคนนวดนะครับดูครับเหยียบเหล็ก นะครับไฟกันแบบบึ้มๆเลยนะครับ ครับ เหล็กแดงจริงๆนะครับเผาไฟนะครับเผาไฟนะครับครับ หมอแต่ละท่านนะครับ บางคนนวดกันมาสิบปีสิบห้าปีกันแล้วนะครับ คุณยายท่านนี้นะครับก็ ความดันสูงนะครับซึ่งเป็นแม่ของว่าที่ผู้สมัครสส คุณจิรนันท์เขตหก นะครับ พรรคพลังสังคมใหม่นะครับก็พาคุณแม่มาวัย แปดสิบห้าปีนะครับความดันสูงตอนนี้ก็ปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งคุณหมอก็ มา นวดนะครับเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งที่แข็งนะครับเพื่อให้ผ่อนคลายให้กับคงสู่สภาพเดิมนะครับ ครับ หมอแต่ละท่านก็ต้องมาจองคิวกันนะครับจองคิวกันว่าใครที่จะมาคิวไหนคิวไหนก็ได้ไม่ต้องมานั่งรอกันนะครับ ก็เหยียบเหล็กแดงนะครับ เนี่ยเหล็กเนี่ยครับเหล็กแหนบเลยนะครับเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กแหนบนะครับ ไฟก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยร้อนร้อนมากเลยครับเหยียบไฟลุกท่วมเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอามาพึกเอามาพาดทั้งนั้นเลยครับโรคถามหานะครับ ที่เห็นเห็นเรียงรายนะครับก็เป็นกันทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ว่าที่สส เขตหกก็พาคุณแม่มานะครับนะครับคุณจิรนันท์เขตหกของปทุมธานีนะครับก็พาคุณแม่มา คุณแม่ก็ปากเบี้ยวไปแล้วนะครับความดันขึ้นถึงสองร้อยกว่านะครับ วันนี้ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคพลังสังคมใหม่นะครับ นะครับเขตหกของปทุมธานีนะครับก็พาคุณแม่มานะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใครที่ติดตามช่องของบางเกษมสี่เกลอบันเทิงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับน้ำมันเดือดเดือดน้ำมันเดือดเดือดนะครับ
ยายบอกว่าเดี๋ยวตีเลยมาเก็บไม่ต้อง
นะครับ เดือดเดือดนะครับ อืม